มาเลยมา รถไฟฟ้าที่คุณว่ามันทั้งสะดวกสบายรวดเร็วไม่ซับซ้อนนี่มันเป็นยังไงครับคุณตั๊ก
ง่ายๆเลยนะคะ มันก็คือรถที่สามารถจะขับได้เองอัตโนมัติ ไปได้เองเลย รถไฟฟ้า
อืม
เป็นรถไฟฟ้าขับไปปึ๊บเราก็นั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย
โอ้โห
ชิล
สมัยนี้เทคโนโลยีมันไปไกลไปเร็วอย่างนี้นะครับ
ๆถูกต้อง
มันลำบากเรานะเราคนใช้ต้องตามไม่ทันว่าเฮ้ยมันได้แล้วนะ
อัน นั้นน่ากลัวที่สุดเพราะเราตามไม่ทัน
นั่นน่ะดิ
<laughs> ว่าเราก็ไปชมเลยค่ะว่ารถไฟฟ้าที่มันขับเคลื่อนได้เองอัตโนมัติเป็นยังไงคะ ช่วงจับชีพจร สนับสนุนโดย Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง
คอสมิค เรซซิ่งวิล ล้อแม็กคุณภาพจาก พีพี ซุปเปอร์วิล
รถไฟฟ้าแบบขับเคลื่อนได้เองอัตโนมัติที่ว่านี้ ตักไปเจอเขาที่งาน Consumer Electronics Show 2014 ประเทศฝรั่งเศสนี่เองค่ะ โดยเจ้า Navia รถ shuttle พลังไฟฟ้าขับเคลื่อนอัตโนมัตินี้ สามารถจะเรียกความสนใจจากผู้ชมงานได้เป็นจำนวนมาก ถึงแม้ที่งานนี้นะคะจะมีเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับระบบ Infotainment มาเปิดตัวมากมายก็ตาม สำหรับ Navia เนี่ยเป็นรถ shuttle ที่เป็นพลังงานไฟฟ้าขับเคลื่อนอัตโนมัติ หรือว่า self-driving นั่นเอง เป็นผลงานของ Induct Technology บริษัทพัฒนาเทคโนโลยีขนส่งในเขตเมืองของฝรั่งเศส โดย Navia นั้นสามารถจะรองรับผู้โดยสารได้ถึง 8 คนค่ะ ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมาะสำหรับการใช้งานในสนามบิน ในมหาวิทยาลัย ใช้ในหน่วยงานรัฐหรือว่าเอกชนก็ได้เช่นกันค่ะ รวมไปจนถึงการใช้งานบนท้องถนนจริง ที่มีการจำกัดความเร็ว เจ้า Navia นี้ก็สามารถจะพาเราไปได้เช่นกัน ส่วนจุดเด่นของ Navia นะคะนั่นก็คือ มันสามารถจะบันทึกเส้นทางการวิ่งได้หลายสถานี โดยอาศัยระบบคล้ายๆกับ Navigator ตั้งค่าเส้นทางได้ตามความต้องการของแต่ละสถานีที่จะนำไปใช้งาน เมื่อตั้งค่าหาเส้นทางแล้วนะคะ ผู้ใช้เพียงสั่งงานด้วยการเลือกจุดหมายปลายทาง ผ่านจอทัชสกรีนที่ตั้งอยู่ในรถ จากนั้นระบบก็จะระบุเส้นทาง และระยะเวลาในการเดินทางโดยประมาณให้เบื้องต้น ส่วนเราก็แค่นั่งเฉยๆ ปล่อยให้ Navia พาเราไปเท่านั้นเองค่ะ ด้านความปลอดภัยนะคะ Induct ระบุว่า Navia สามารถใช้สัญจรผ่านเส้นทางที่คับคั่งได้ ด้วยการใช้ประโยชน์จากเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวาง นอกจากนี้บริษัทก็ยังเลือกใช้ระบบ Wireless Induction Charging หรือการชาร์จไฟไร้สายแบบเหนี่ยวนำไฟฟ้าสถิต ซึ่งข้อดีก็คือเจ้า Navia เนี่ยจะสามารถให้บริการได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่ต้องมีคนมาดูแลเรื่องชาร์จไฟเลย เพียงแต่ว่าในแต่ละสถานีที่รถจอด จะต้องติดตั้งจุดชาร์จไฟ Wireless เอาไว้ให้ โดยทางบริษัทประเมินว่าต้นทุนในการผลิต Navia อยู่ที่ประมาณ 250,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 8.2 ล้านบาทต่อคันค่ะ แต่ถ้าว่าราคานี้นะคะเป็นการคำนวณจากการผลิตในปริมาณที่น้อย หากมีความต้องการที่มากขึ้นกว่านี้นะคะ ต้นทุนก็จะถูกลงด้วย เรียกว่าถ้ามีคนให้ความสนใจเยอะ ก็จะมีการผลิตที่มาก เพราะฉะนั้นก็จะได้ใช้รถเจ้า Navia เนี่ยถูกลงค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เป็นยานพาหนะที่น่าสนใจค่ะ เกิดขึ้นได้จริงแบบนี้นะคะ ก็ต้องนับถือคนที่เขาคิดแล้วก็ผลิตขึ้นมาค่ะ เสียอย่างเดียวนะ ติดอยู่แค่เรื่องเดียวนะคุณเติ้ล
อะไรครับคุณตั๊กยังมีอะไรที่คุณตั๊กยังไม่ได้บอกคุณผู้ชมอีกเหรอ
จริงก็บอกหมดแล้วอ่ะ มีอย่างหนึ่งอ่ะ คืออยากบอกคนที่คิดจะเอาเข้ามา เอาเข้ามาเถอะ ขอร้อง <laughs> มีใครจะคิดเอาเข้ามาไหมรถประเภทนี้นะคะ พวกเราจะได้มีโอกาสได้ใช้กันบ้าง
ครับ เยี่ยมไปเลยครับ
ไม่งั้นจะต้องแบบว่านั่งเป็นแบบมองเครื่องบินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่ได้ใช้อ่ะ
แหมนะครับจะเปรียบเทียบตัวเองว่าเป็นหมามองเครื่องบินได้งั้น
แมวได้ไหม
แมวก็
<laughs> หมามองเครื่องบินถูกแล้ว
คือ หมา คือคุณตั๊กก็เป็นอะไรคืออย่างงี้ถ้าคุณตั๊กเป็นหมานะคุณตั๊กก็เป็นหมาแบบแนวแบบพุดเดิ้ลอะไรเงี้ยนะครับไม่ใช่หมาแบบข้างถนนธรรมดาดาดดื่นนะเป็นหมาพุดเดิ้ลที่แบบดูมีตระกูลเสียงดังเสียงแหลมอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม เห่าไปด้วย
แต่ว่าก็โอเคไง
โอเคได้ขอบคุณนะคะคุณเพื่อน
ขอบคุณครับ เอางี้ดีกว่าไปดูช่วงเปิดอกกันเลยดีกว่านะครับเราจะได้ไม่จำเป็นต้องเป็นหมาเป็นแมวไว้มองเครื่องบินกัน
ดีค่ะดิฉันจะได้กลับมาเป็นคนกันสักทีหนึ่งนะคะ กับช่วงเปิดอกค่ะ และผู้บริหารท่านนี้ค่ะ ช่วงเปิดอก สนับสนุนโดย
นิสสันอเมร่าความสุขที่กว้างขึ้น
วันนี้เปิดอกนะคะมาที่โรงพยาบาลค่ะ แต่ว่าไม่ได้รักษาคนไข้ที่เป็นคนนะคะรักษาคนไข้ที่เป็นรถยนต์อยู่เห็นข้างหลังนี้นะคะ แล้วก็ผู้ที่ยืนอยู่ข้างๆตาค่ะพี่ฉัตรนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ครับ
ฉัตรขายพูดถึงความแตกต่างนิดนึง หรือว่าเอาความพิเศษก่อนละกันความพิเศษของศูนย์ซ่อมของ
ครับ
TSL ที่เนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้าง
อ๋อครับเวลาเราพูดถึงศูนย์ซ่อม ก็ศูนย์บริการนะครับก็คือเราเปรียบคล้ายๆกับโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลต้องมีหมอนะครับต้องมีเครื่องมือที่ดีแล้วก็มียาที่พร้อมสำหรับดูแลคนไข้
ค่ะ
สำหรับ TSL แล้วเนี่ยเรามีช่างที่ดีเรามีทีมงานที่ดีนะครับมีความรู้ความสามารถ ในแต่ละยี่ห้อได้ดีแล้วก็เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ถูกอัปเกรดเสมอนะครับก็เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยเพราะว่า
อืม
รถนำเข้าจะต้องใหม่เพราะฉะนั้นใหม่เครื่องมือต้องใหม่เดียวกันเรื่องของ เมื่อกี้เราพูดถึงยาใช่ไหมครับที่นี่ก็เหมือนกับอะไหล่ถ้าเรามีอะไหล่ที่ดีอะไหล่ที่ดีเนี่ยจะช่วย เขาเรียกอะไรช่วยให้การซ่อมบำรุงเนี่ยถูกต้องมากขึ้นแล้วก็แก้ไขปัญหาลูกค้าได้
ค่ะ
TSL เองมีหลายสาขาด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราดูแลลูกค้าได้ทั่วถึงเรามีอยู่ในกรุงเทพ3แห่งก็คือที่แจ้งวัฒนะ
ค่ะ
ที่สาทรที่ทองหล่อ และเรามีที่ภูเก็ตนะครับ
อืม
เดี๋ยวเดียวกันเราก็มีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังที่แจ้งวัฒนะนี่กับที่ภูเก็ตในไปถึงศูนย์ซ่อมตัวถังเนี่ยครับก็เนื่องจากมีลูกค้าแน่นมากเนื่องจากเรารองรับพวกรถนำเข้าอิสระด้วยกันนะครับก็เป็นเรียกอะไรเป็นอู่ที่ได้รับความไว้วางใจจากประกันภัยหลักๆตลอดครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อรับในส่วนของประกันภัยด้วย
ครับโดยเฉพาะที่เป็นซูเปอร์คาร์หรือเป็นรถที่เป็นพรีเมียมจะอยู่ที่เราครับ
ค่ะ อืมเอาพูดถึงความพิเศษไปแล้ว
ครับ
บอกว่ามีหมอดียาดีเครื่องมือดี
ครับเครื่องมือดีครับ
ความแตกต่างจากที่อื่นพวกชื่อเพราะว่าทางรายการก็ไปสัมภาษณ์
ครับ
ศูนย์ซ่อมที่อื่นเหมือนกันเขาก็บอกว่าของเขาก็มีดีเหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วของเราแตกต่างยังไงบ้างอะคะ
อันนี้เราพูดลำบากนะครับจริงๆต้องถามลูกค้าว่าลูกค้าเขามีความรู้สึกยังไงแต่ในสิ่งที่เราพยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆก็คือเรามองว่าคนที่มาหาเราเนี่ยเขามักจะ ต้องไม่สบายมานึกออกไหมครับก็คืออาจจะรถไม่พร้อมรถชนมาหรือว่ารถมันป่วยอะไรเงี้ยครับ
อืม คนสบายดีก็ไม่มีใครเข้าโรงพยาบาลค่ะ
นั้น ใช่มีแต่คนป่วยเท่านั้นแหละที่ต้องการใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคือเราพยายามทำให้รวดเร็วขึ้นทำให้แม่นยำขึ้นอะไรเงี้ยครับ
<laughs> ค่ะ อืม
แล้วก็ในราคาที่เหมาะสมนะครับก็เพื่อให้ลูกค้าได้มีโอกาสได้ใช้รถ ได้อย่างปกติ
สำหรับศูนย์ซ่อมที่เนี่ยที่แจ้งวัฒนะเนี่ยนะคะคือรับทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อจริงๆก็คือรถที่เป็นรถนำเข้าอิสระโดยทั่วไปเนี่ยถ้า เป็นลักษณะคล้ายๆกันเรารับอยู่แล้วนะครับเราก็เปรียบเหมือนกับว่า
ค่ะเพราะบางแห่งเขาจะมีแบบว่ารับเฉพาะยี่ห้อนี้เท่านั้น
ครับ ครับ
เพราะบางศูนย์ซ่อมเนี่ยเขาจะรับเฉพาะ
ครับเพราะจริงๆแล้วรถอย่างเรานำเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีในลักษณะที่เรานำเข้าหลักๆนะครับอย่างรถยุโรปก็จะมีอยู่ มีเบนซ์มี Range Rover มี Porsche อะไรพวกนี้ครับก็ที่เป็นตลาดหลักใช่ไหมครับส่วนที่เป็นรถญี่ปุ่นก็ส่วนใหญ่ก็จะมีพวก
อืมค่ะ
Harrier มี
อืม
Vellfire มี Alphard มี Estima อะไรครับแล้วก็บางทีก็จะมีในรุ่น segment เดียวกันอย่างพวก Soarer หรืออย่างอื่นที่มีอยู่เพราะฉะนั้นในรถที่เรามีอะไหล่อยู่เรามีเครื่องมือที่ตรวจวัดได้ช่างเราสามารถทำได้เรายินดีช่วยเหลือ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วพูดย้อนกลับมาถามถึงตัวช่างนิดนึง
ครับ ครับ
ในเรื่องของการฝึกหัดหรือว่า train เขาอย่างเงี้ยเราต้องแบบบางที่ที่ไปเขาบอกว่าส่งไปที่ประเทศของรถยี่ห้อนั้นเลยเพื่อที่จะไปฝึกสอน
ครับ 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 ครับครับ ครับ
ของ TSL เป็นยังไงบ้าง
ของเรานี่เรามีทีมงานที่ดีก็คืออย่างสมมติว่า เราดูแลเบนซ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เบนซ์ก็เราจะ มีช่างที่มาจาก ที่มีประสบการณ์อยู่กับเบนซ์มานานเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยได้รับการฝึกมาแล้วนะครับ
อืม
อย่างตัวผมเองผมก็อยู่เบนซ์มา10 กว่าปีก็เหมือนกันก็คือเราได้รับการอบรมมาแล้วเราเข้าใจธรรมชาติของรถเราเข้าใจว่าเราต้องดูแลลูกค้าอย่างนี้ยังไงใช่ไหมครับในเวลาการพอเรามีเขาเรียกกัน
ค่ะ
เรามีพันธมิตรที่ดีเรามีเพื่อนที่ดีเรามีครูบาอาจารย์ที่เรารู้จักกันอยู่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้า เราสามารถมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีได้เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดข้อมูลไม่ได้ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่ามีศิษย์มีครูอยู่แล้วในการพอเรามีเทรนเนอร์ที่ดีมีเขาเรียกอะไรมีหัวหน้าช่างที่แข็งแรงเขาสามารถที่จะถ่ายทอดลงไปถึงผู้ร่วมงานคนอื่นได้เราถ่ายทอดกันเอง
อ่า ค่ะ อืม อืม
ครับ
ถ้าจะถามว่า TSL มีความชำนาญเฉพาะด้านในเรื่องของการซ่อมรถยี่ห้อไหนมากที่สุดอันนี้
อันนี้แน่นอนน่าจะเป็น
หรือว่า
Mercedes-Benz ก่อนเพราะว่าที่นี่เคยเป็น
อืม
เบนซ์แจ้งวัฒนามาก่อนใช่ไหมครับก็อยู่กับรถยี่ห้อนี้มาหลายสิบปีนะครับแล้วก็เป็นรถที่เรียกอะไรอ่ะคนที่อยู่ในองค์กรนี้ส่วนใหญ่ก็คุ้นเคยอยู่แล้วเนี่ยเราเห็นรถเราก็คิดว่าเรามองออกว่าเราต้องช่วยเหลือยังไง
ค่ะ อืมเพราะชำนาญเรื่องนี้เป็นพิเศษ
เป็นหลักก่อนครับ
แล้วก็อย่างอื่นก็สามารถได้หมด
ก็สามารถได้เพราะว่าถ้าคุณมีเบสิกในบางเรื่อง เราคุณก็สามารถขยายผลได้อีกนะครับในการก็เราได้ความรู้มาจากหลายแหล่งนะครับอย่างซัพพลายเออร์เราก็ช่วยเรา
อืม ค่ะ
บริษัทน้ำมันเองเขาจะมีข้อมูลของเขาอยู่แล้วเขาก็ถ่ายทอดเรา
อืม
บริษัทที่ ขายเครื่องมือเราเขาก็จะต้องมาอัปเกรดให้เราเขาก็ต้องมาสอนเราคือเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ปิดกั้นเรื่องความรู้ใหม่ๆนะครับเขายินดีเราจัดคอร์สของเราเองเป็น in-house training อย่างนี้อยู่แล้วครับ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อรถกับทาง TSL
ครับ
ไปซื้อที่อื่นมาอะไรเงี้ยสามารถจะเข้ามาใช้ศูนย์ซ่อมของที่นี่ได้ไหม
ครับเรายินดีครับยินดีครับใช้ได้ครับถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเข้ามาก็เราก็ดูก่อนว่าถ้าเป็นลักษณะของรถที่เราสามารถช่วยได้เราก็ยินดีช่วยเหลืออยู่แล้ว
เต็มที่อ่ะ
ยินดีอยู่แล้วครับเพราะเราคิดว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาต้องหวังพึ่งอะไรบางอย่างนะครับบางทีเขาก็เปินผ่านมาแล้วก็เปินว่าเขามีอะไรสัญญาณไฟโชว์ขึ้นมาเขาก็ตกใจพอมาถึงเราก็ยินดี
ค่าใช้จ่าย เออ
มาดูครับก็คุยกันก่อนว่ายังไงอะไรเนี่ยครับว่าเขามีที่เข้าประจำอยู่แล้วไหมหรือว่ายังไง
ค่ะ
ครับ
สำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าของ TSL อยู่แล้วกับคนที่ไม่ใช่เงี้ย
ครับ ครับ
เวลาเข้ามาใช้บริการราคาหรือว่าค่าใช้จ่ายมันจะต่างกันไหมคะ
ครับราคาไม่ได้แตกต่างนะครับเพียงแต่ว่าคนที่ไม่เคยใช้บริการก็ต้องมาชิมก่อนถูกไหมครับเราก็ต้องมาดูก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้ได้รับการดูแลมาอย่างไรถ้าเกิดดูแลมาผิด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยบางทีในรายละเอียดอาจจะไม่ถูกต้องเราก็จะแนะนำลูกค้าก่อนแล้วก็พูดคุยกันผมว่าเรื่องราคาไม่ใช่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเรารักษาโรคหายไหมเราช่วยให้รถนั้นสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่าเป็นหลักก่อนนะครับ
อืม อืม ค่ะ ถือว่าเป็นแพทย์แบบเฉพาะจุดไปเลย ฉันชี้ให้เห็นเฉพาะเป็นเฉพาะทางไปเลยไม่ใช่แบบเป็นแพทย์ทางเลือกนะ
ครับ ครับ
ถ้ามาหาเราปุ๊บเราใช่แน่นอน
ครับ
เห็นบอกว่าจะพาไปดูซ่อมสีด้วย
ไปลองดูซ่อมสีครับผม
บอกว่าใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่ครับแล้วเดี๋ยวจะใหญ่กว่านี้อีก6 เดือนข้างหน้า
อ๋อเดี๋ยวจะขยายด้วยใช่ไหมคะอ๋อดิ
ครับครับตอนนี้ก็จริงๆในส่วนที่เป็นโครงสร้างเราเตรียมไว้แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงดำเนินการเรื่องแบบ
อืม
ซึ่งคิดว่าคงไม่น่านานเพราะว่าลูกค้ามากขึ้นแต่ว่าเรามีพื้นที่ที่รองรับได้ไม่เพียงพอบางทีก็เลยกลายเป็นว่ารอแบบรอนานเกินไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เราเตรียมแล้วไม่นานครับ
ค่ะ เมื่อตะกี้เข้ามามีรถ
ครับ
เทรลเลอร์ด้วย
ครับ
อันนี้คือเราเป็นบริการด้วยอะค่ะ
เรามีรถยกอยู่2คันนะครับคันหนึ่งใช้สำหรับ
ค่ะ
การลำเลียงรถใหม่ฝ่ายขายไปตามโชว์รูมเพราะว่าการขยับไปตามโชว์รูมไม่ควรจะขับบนถนนซึ่งอันตราย
เสี่ยง
ส่วนรถอีกคันหนึ่งสำหรับ service ในกรณีที่ลูกค้านี่ลำบากจริงคือหมายถึงเราดูแล้วว่าไม่ควรจะขับมาซึ่งอันตราย
อืม
เราก็จะมีใช้รถที่เป็นของเราด้วยแล้วก็ใช้รถยกที่เป็นพันธมิตรด้วยครับ
อ๋อก็คือสามารถโทรเข้ามาได้
มีด้วยเรามีครับ
อันนี้มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
อันนี้ถ้าเกิดรถ ถ้าเกิดสมมุติว่าเข้ามาแล้วจะต้องมีการซ่อมก็ผมว่าค่าใช้จ่ายนี่สามารถเวฟได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดสมมุติดูแล้วอาจจะไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากนะอาจจะขอคิดค่าบริการแต่ว่าผมว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ประเด็นครับเรื่องค่าใช้จ่ายเรามองดูว่าทำยังไง
อืม อืม
ให้รถเนี่ยเข้ามาที่โรงพยาบาลได้เร็วที่สุดก่อนเพื่อช่วยเขาให้ถูกต้องดีกว่าครับ
ก็เป็นอีกหนึ่ งบริการที่ทาง TSL ทำให้
ครับเราลูกค้าเป็นหลักก่อนดีกว่าครับ
ค่ะโอเค
ครับ
วันนี้ก็ได้เห็นโรงพยาบาลที่มาซ่อมรถ
ครับ
ดีๆของ TSL ไปแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณพี่ฉัตรด้วยค่ะ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ยังไงก็อย่าลืมแวะมานะคะถ้ามีปัญหาค่ะ